สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นผีสองคน เพิ่นเฮ็ดจังไดอยู่คุณลุงผี
เออผีมันก็อยู่คนละส่วนก็อยู่กลางหมู่นะอยู่กลางผี
ค่ะ ค่ะ
ผู้เพิ่นเสียชีวิตไปก็อยู่ทั้ง หลังทั้งนี้อยู่ทั้งหน้าอีกคนนึง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็พากันดึงกระดาษ แนมเห็นเลขนำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้เห็นตัวเลข
เห็นตัวเลขคนนึงผู้แรกดึงไปก็เห็นเลขสองตัว
โอ
บัดผู้สุดท้ายสุกกระดาษมาทีหลัง
้
เห็นเลขอีกกระดาษแผ่นเดียวกัน
โอ้ค่ะ
เห็นเลขอีกสองตัวคือเก่า
ค่ะสิเป็นตัวใดเฮาก็ไปฟังเอานำกันเนาะคุณลุงเนาะ
เออเอาแต่ว่าเขาให้อยู่
ค่ะ
แต่กินตื่นบ่ตื่นบ่ฮู้ละลองเบิ่ง
ค่ะ ไปฟังกันสวัสดีค่ะ ลุงแปงสวัสดีค่ะ
เออโชคดีทุกคนส่งมาทุกคนเด้องาน
สวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
ค่ะมื้อนี้ได้มาติดตามตัวเลขแนวทางกับลุงแปงค่ะ
ส่งมาทุกคน
ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแห้งค่ะฝันว่าผีมาบอกเลขเป็นโตว่าซั่นสิเป็นตัวใดกะ ฟังไปนำกันค่ะฝันจังไดค่ะ คุณลุง
เขาบ่ได้บอกดอกแต่เขาดึงกระดาษดึงไปให้เมืองนะ
อ๋อค่ะ
ดึงกระดาษเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปนะ
ค่ะ
ก็แต่ว่าพันมายาวเลย
ค่ะ
แต่ว่า พันหินจันสมนี่
จันสม
ไอ้สม โพยนมนี่
โอ้ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
เออบ่เคยพันเห็นเราเถื่อ
ค่ะ
มือว่านเนี่ย
อืม
ถ้าเห็นไฟโลนพ้องผู้นี่ไฟโลนพญาจิตนี่ ก็เห็น
ค่ะ
มาคุยกันนะนั่งคุยกัน แต่ว่าเขาบอกน้องข่อยได้ เขาก็อยู่แต่เขา เขาก็นั่งกับเขานั่นล่ะเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ซ้ำมือเจ้านั่นล่ะ
ค่ะ
จันทร์สมก็อยู่คือเจ้านี่
อืม
พญาจิตก็อยู่ทางนี้
เสียชีวิตไปเบิดแม่นบ่ลุง
ข่อย พญาจิตนี่ไฟโลนนี่ ข่อยก็นั่งอยู่กลางบ้านเขาก็นั่งอยู่เขาก็ย่างมันนี่มีแป้นนะมีแป้นมีผ้ากระดานนะ
ค่ะ
มีกระดาน
มีกระดานมีผ้าเฮือนนะ
เป็นเหมือนฝาผนังจังซี่บ่
ผ้าผนังผ้าแป้นห้อยนะมันก็แป้นอัดเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันเป็นดึงกระดาษนั่นนี่ล่ะเนี่ย
หนึ่งกระดาษสีขาวๆออกมา
กระดาษขาวๆดึง จ้างสมดึงนี่ไม่สมนี่
ค่ะผีพ่อใหญ่สม
เพราะ อาทิตย์นี่ละ
ค่ะ
ดึงกระดาษชัวไปปุ๊บเขาเห็นเลขด้วยว่า เห็นเลขปุ๊บโอ้ มาเพิ่งว่ามันข่อยได้เพิ่นก็ ดึงไปซื้อเขาก็เห็นเลขเห็นนะเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นเป็นโตเลยนะ
ก็ ว่าจังไดคุณลุงว่าจังไดบัดนี้
ฮะ เลขคนเห็น36น่าเลข
สองตัว
เออสองตัว 36ตัวเดียว
อื
โอ
ม้
บานี่ก็เลย แนมไปแนมมาบาเนี่ย หมอนี่ดึงไปอีก หมอสุดท้ายหมอตายนั่นนะ
เพิ่นมีจักคนก็สองคน
สองคนเออ
มานำกันสองคนเนาะ
อ๋อ
ดึงไปอีกดึงไปดึงไปปุ๊บดึงทีหลังนะ
จำว่าผีสองตัว
ค่ะ
เห็นเลข35บาท
อื
อ้าว
35
ม เพิ่นดึงซ่าๆบ่ลุง
ดึงสามันดึงมาได้ดึงนะได้ดึงอย่างนี้ดึงเลขไว้นะ
อืมค่ะ
ก็ห้วย ผู้ดึงไปก่อนเห็น36ผู้ดึงทีหลังเห็น 35
เป็น35
เออ
อืม ตัวใหญ่บ่ลุง
ว่าก็ตัวมันใหญ่มันกงเลยนะ35 36
แนมเห็นจ๋าๆเลยแม่นบ่
เห็นจะจะ เขาหอยหมอนไม่มานี่เห็นยังแน่นี่
อ๋อ
เพิ่นเอาหวังข่อยได้
แต่เว้าอยู่
ข่
เว้า
อยแล้วบอกผู้เดียวข่อย
เพิ่นเว้านำบ่
บ่มีเว้า นั่งเฉยอยู่ขณะคนถือกันเลยเนี่ย
โอ้ ผี ผีกับคนเว้านำกันบ่ได้เนาะลุงเนาะ
อ้วนขนาดได้พญาสมนี่
โอ้
แต่บ่ทันได้เสียชีวิตถือกัน
อ้วน
โอ้ก็อยู่นำกันนอนนำกันอยู่นี่แล้วเมามาแล้วก็นอน <laughs> นอนอยู่แล้วนี่
ค่ะ
มาหลอนมาแล้วก็
อิหยังหมาบ่
หมาหมา
นอนอยู่แค่
หมาเต้นขึ้นมา
มาติ่งมา
แล้วก็นอนอยู่นี่ไอ้แหล่อยู่ในนี่แล้วกำลังพันเห็นลานี่ละคือเดียวนี่ละ มันไก่เขาสากว่าเรามาหาเอาเห็นดอก
อืม ไก่ข้าวสากเนาะลุงเนาะ
เมื่อคืนคืนว่านนี่เนาะ
โอ
แค้่ โอ้ยบักห่านี่
มากับแล่นตำจนเสะเดือขอโทษขออภัยค่ะ
ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่า
มาโศกมามัน
หมา
มาสูกมามันมาสั่น
เพิ่นอันนี้
แต่ว่าเขาว่าเว้ยบ่เคยพันเห็นเราเสีย
มันเป็นสิตายเป็นจอยคือหยัง
จังไดต่อค่ะคุณลุง
เอาก็ว่าบ้านเพิ่นเลยว่ามาหาก็นั่งเพิ่นก็บ่เว้านำไดเพิ่นก็เซย แล้วว่าก็ดึงไปดึงไปอยู่เห็นอยู่เลข
อืม
แต่ว่าเว้ากัน แน่มาอยู่หาว่าเว้า
หันบ่เว้า
แต่ว่าอ้วนแต่ว่าคนนั้นจอยคนก็มาอยู่นี่นอนอยู่นี่กินเมามากก็นอนอยู่นี่ละบ่ใช่ดอก
อืม
ร่างหมองแล้วนอนนี่ประจำอยู่นี่
นี่มองแล้วนอนในกันเด็ก
ก็มางวดนี่ละมาเห็นมาพันเห็นมื้อนี่มื้อคืนนี่ว่านนี่ล่ะ
แต่เพิ่นมีชีวิตอยู่เพิ่นเที่ยวมาเล่นนำ
โอ้อยู่ประจำเมียมาหาอยู่นี่
มาเล่นอยู่นี่
ซุมื้อ
อ๋อมาหาคุณลุง
มาซุมื้อซุเช้าซุแลงเนาะอยู่นี่
เพิ่นก็เลยสิเอาโศกมาให้คุณลุงเนาะ
บ่ฮู้นำเพิ่นล่ะแต่ว่ามาพันเห็นเพิ่นมื้อน่ะปึ๊บเพิ่นมาดึงกระดาษนอนดึงออก ดึงกระดาษนั่นนี่แหละนี่
ค่อยไหลออกจังซี่บ่
ดึงกระดาษนี่แหละนี่นี่กระดาษง่ายๆนี่แหละดึงไปปึ๊บมันทั้งสน
คอยไหลออกบ่
มันเพิ่นอยู่สนนะ
อืมค่ะ
มันเป็นมุมแน่นี่นะมันเป็นกระดานดึงแน่ดึงแน่เนาะ
ค่ะ
มันเกี่ยวไว้สินะ คอยเล่นแน่มึงพอเห็นเลขนั่นนี่36
36
มาสุดท้าย36
ค่ะ
บาดนี้ปึ๊บบาดนี้ผู้ที่หลังมาว่ามาสุกโซนกระดาษนี่ ผู้ตายไปนั่นดึงโซนดึงกระดาษไปปึ๊บ เห็น
สุกๆไป
สุกไปเห็น35อีก
โอ
เห็น35
้
ผู้หนึ่งเห็น36มันมาผู้นี้เห็น 35
ผู้นี้เห็น 35
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเขาว่าเอ๊ะเขาว่าคือแปลกแท้เขาว่า
ค่ะ
มันออกสาม
36 35
มาเห็น36 35นี่นอน
แต่ว่าคนเสียชีวิตนั่นสองคน
เพิ่นว่า
แต่ว่าดึงออกได้ผู้ละโตเนาะ
เด็ก
ดึงออก
สูดกระดาษออก
ผู้หนึ่งคอยอยู่กลางผีตายเลย
อยู่กลางผีตาย
อันผู้นั้นก็อยู่พุ่นคือพระสมอยู่ทั้งพุ่น
อืม
คอยไปอยู่กลางผู้ทั้งนี้ก็อยู่พี่ทั้งผู้ตายนะ
อาจจะออกอายุแล้วก็เป็นไปได้เด้อ
อืม โอ้
บาในแล้วก็เขาก็สุกไปทั้งนั้นดึงสนนั้นไป
68อย่าง 69
ค่ะ
ก็ในให้เลยปื้อเลย36บาในผู้ทั้งนี้สุกชนได้ชนกระดาษไปกระดาษย่านนี่ละ
ค่ะ
กระดาษขาวๆนี่ละเห็น 35อ้าว
โอ
ม่วนเห็นแน่ไดแน่นี่เขาว่า
้ แต่ว่าคุณลุงอยู่กลาง
เขาอยู่กลางเขาแนมเนาะเขาก็นั่งแนมเนาะเขาดูทีนะมันอยู่เอียงกันเลยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่
ค่ะค่ะ
โทรมาให้
เขาอยู่เอียงคนนึงก็อยู่สั่นคนนึงอยู่ทางนี้เขาก็อยู่กลางมันก็จะดึงเอียงไปนั่นนะ
ค่ะ
อืมเอียงๆไปจังซั่น
ดึงไปเขาก็ได้เห็นเลขข้างหน้าข้างไปก่อนนั่น 36
แต่ว่าเพิ่นดึงสักษะเนาะ
มันดึงก็จะสาบันบ่หอนี่หยุดเด้วิท36ไปก็หยุด
อืม
โดนเตียวได้จะเห็นตัวนี้ไหลไปไหลไปสุกไปเห็น35บัด
โอ้ค่ะ
อ้าวเพราะว่านะ
ค่ะ
คือเป็นแน่นี่เพราะว่า
อายุคุณลุงนี่ กันสำคัญคือกัน
68 คือเก่า
68
68
อืม
68
เท่านั้น
68ซื่อๆเนาะ
68ซื่อๆนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ครบพอดี
ติด
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อค่ะว่าอยู่กลางผีนี่คือสิเป็น060ก็เป็นไปได้เนาะ
แม่นเพราะว่าอยู่กลางปี
แต่ว่าก็
นี่ว่าเห็นโตมัน
เอาน้ำลุงแตงคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เ
เพราะว่า
เอา
ห็นโตมันชัดปะนี่
แห้งน้ำเพิ่นคือเก่า
ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเลขชัดเจนแห่งเนาะ
เห็นตัวเลขมันเห็นตัวเลขขัดชัดแห้งนะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นกับตาขัดโตบักใหญ่นึงใหญ่ซ้ำนี่แหละนี่เห็นนี่
อืม ตัวบักใหญ่ซ้ำที่เฮาเขียนนี่บ่
ซ้ำเขียนนี่แหละนี่เห็นโตใหญ่ซ้ำเขียนนี่แหละเห็นซ้ำนี่แหละนี่มันดึงไปเพื่อก็เห็นปั๊บเลยนี่
โอ้ค่ะ
ค่ะ เบิ่งเกิ่งเลย
มันกล่องเลย
คอยบอกหมุนหมุนเขาไปรับหมุนเอา
จังไหนต่อคุณลุง แต่ว่าเด็กหกกับเด็กเก่าแต่เก่าเขาว่ามัน กลับตัวเดียวกันเนาะ
มันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วนี่หกกับเก่านี่แต่สมุนเอา
ค่ะ ค่ะ
แต่หกกับเก่านี่
ไม่เขา อาจจะเป็นเก่าสามก็ได้เด้อ
ถ้าเป็น 93นี่ลุงมักบ่
มักโจ้บ้านนี้ที่บ้านนี้
หรือว่าลุงนี่เห็นชัดเจนคักเนาะลุงเนาะก็ให้หมุนคือเก่า
เห็นชัดเจนตัวนี้ละให้มุนคือเก่าเห็นชัดเจนม้วนนี่ละตัวเห็น
ค่ะหมุนเอา
ค่ะ
ชัดเจนตัวนี้ละ
ค่ะ
แต่ว่าม้วนให้มุนเอาแต่ว่าหกกับเก่าเขาว่าเป็นตัวเดียวกันกับมันแนวเขาว่านี่ที่แม่ของเขาไปจัก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั่นละเขาเห็นตัวนี้เขาเห็นตัวมันนะ
เห็นเป็นตัวชัดเจนนี่ก็ 36 35เนาะ
เออทำ เออทำนี่แล้วมันหกกับเก่าเขาว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับมันแนวกับออกเท่าเก่าก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
39ก็เป็นไปได้เนาะ
ไปได้เออแต่ว่า เขาก็เห็นตัวมันชัดเจนเลยเขาดึงไปให้เบิ่งนะเขาดึงนึกว่าเคยเห็นพันเห็นเขาอีก
ค่ะ
ของดีเนาะอาจจะ
สันนะ
เป็นตัวสีไหนลุง
ค่ะ
ก็ตัวสีนี่นี่แหละนี่
สีปากกาเลยเนาะ
สีปากกาเขาดึงไปนั่นก็สีม่วงนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
เขาดึงไปดึงไปดึงไปพอสุดท้ายสุกไปเห็นตัวเดียวนี่เห็นตัวนี้ตัวท้ายมันนี่
ขอสำคัญนี่
มันจะออกทั้งทางทั้งบนบ่คือว่า
ค่ะ
ไปทีหลังมันจะออกล่างบ่ซั่นนะ
ลุง ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขามันเปล่าได้เลยม่วนมันเปล่าได้ม่วนนี่ มันมาเองไปจักเห็นว่างวดมันยังมาตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่แน่เนาะลุงเนาะ
งวดนี้มันแตกกันได้มันแตกกันออกเลย
ค่ะ
ค่ะ
มันแยกกันได้งวดนี่
ค่ะ
หากับหก
เพราะว่ามันสิแยกกันออกมันพาเครื่องออกเลยเด้
หากับหกมันแยกกันออกไปแล้ว
อืม
มันสิไปคู่ไผคู่มันนะว่า
หกกับเก่ามันเป็นตัวเดียวกันมันสิเป็นเก่า
ค่ะ
เอาหน้านี่ก็ได้ก็จะเอาสามตัวเต็งมันบ่
เก่าหาก็ได้
เอาสามตัวเต็งนี่เจ้าก็ใส่3
เก่าหาก็ได้
6 7ตัวที่ละ
367
เพราะว่ามันมือเขาดึงไปเนาะ
อื
ค่ะ
จับเจ็ดจับดึงนะ
ม
มันก็สามตัวอยู่แล้ว
ค่ะสามตัวนี่367เนาะ
มัน3 6 7เท่านั้น มีเท่านี้ล่ะเลขสามตัวเต็งนะ มักสามตัวเต็งก็3 6 7
367 ตัวนี้มือเนาะตีมือใส่367
โอ้แล้วเขาดึงมันคอยสูดไปเนาะมันก็ดึงไปเนาะมันสูดไป
ค่ะ
ค่ะ
สูดไปก็จับก็จับมันก็เจ็ดอยู่แล้ว
จับก็เป็นเจ็ดเนาะลุง
จับ
ค่ะ
เนาะ
สุดท้ายพอดีอยู่ท้ายพอดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็เห็น36อยู่แล้ว เมื่อเขาจับไปก็เจ็ดนะ
อืม ค่ะ
เออสามตัว
36 35นี่ละเนาะลุงเนาะ
อืม
เออเท่านี้ละ
ชัดเจนค่ะ
มีเท่านี้ละเห็นก็เห็นชัดเจนนี่ละก็เห็นนี่
เจ้าเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็เห็นชัดเจนนี่
ที่งานนี่ที่กูมือ
นี่
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ
เออ
ขอบคุณค่
ชัดเจนเออโชค
ขอบคุณ
ะ
ดี
ค่ะตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันเห็นผีเนาะค่ะผีสองคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าลุงแปงน่ะนั่งอยู่กลางเพิ่นว่าเนาะค่ะ เห็น ผีผู้หนึงนั่นดึงกระดาษมาเนาะค่ะ แต่ว่าก็เห็นตัวเลขค่ะ ค่ะ ตัวเลข36ค่ะค่ะ เพิ่งเติบกะ ผีตัวหนึ่งก็ดึงมาอีกค่ะก็เห็นเลข35ค่ะ36 35เนาะค่ะ อายุลุงแปงก็68ปีค่ะ กะ367ก็คือว่า7นี่คือว่าจับค่ะ ค่ะวันที่16กันยายนพศ2568ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของลุงแปงเนาะค่ะ ค่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งจะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ